สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาทำงานกันครับ หาค่าน้ำมันไปวัดต่อ น้ำมันได้มาครึ่งทางแล้ว มันมีพออยู่ครับ แต่ไม่กล้าไป มีไปแค่ไปถึงแต่กลับไม่ได้ครับ หาเงินไว้กินกลางทางก่อนครับ ว่าจะเอายายกับแม่ไป นี่ครับ หาค่าน้ำมัน แม่เขาจ้างคนตัดเขาไว้ ก็เลยเอามาไม่ไหว ผมมาพอดีก็เลยไปตัด พอดีเอาเลื่อยมาด้วย แล้วก็ซื้อเลื่อยไปให้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาเลื่อยมาก็เลยไปตัด มันต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่มากเลย เอาไม้ไผ่ทำร้านเนาะ ผ่าสี่ผ่าห้า ต้นใหญ่เกิน เขาจ้างคนตัดเขาไว้แล้ว ทีนี้เขาตัดท่อนใหญ่ไว้ให้ เขาไม่ได้ทำท่อนเล็กๆ ถ้าเผาถ่านต้องทำท่อนเล็กๆ แบบนี้เรายกไม่ไหวหรอก ต้นใหญ่แล้วยกตายเลย เป็นไม้มะขาม นี่ไม้กระถินปกหลังเขาไว้ ยัดรูไว้ มันมีรู มีรูอย่างนี้ เอาไม้กระถินยัดไว้ เดี๋ยวเวลาเอาแกบใส่แล้วมันจะร่วงไปในรูหมด ไม้ต้นนึงก็ตัดไว้เจ็ดท่อนเนี่ย ท่อนละวาละวา ประมาณ 7 วา ต้นใหญ่อยู่ ต้นใหญ่ก็เท่าๆ กันกับต้นนี้ครับ ต้นนี้ของยาย ยายเขาให้ เห็นผมมาแล้วไม่มีค่าน้ำมัน เขาก็เลยให้ แล้วทีนี้รอเขาเกี่ยวข้าวสูง ไม้โบราณ สูงลิบลิ่วเลย มีแต่ต้นไม้ครับ รถก็ต้องคลุมหลังคาไว้ ไปดอกมะขามมันตกใส่ เนี่ย สำล้อคลุมเขาไว้ ไม่ได้โกหกนะครับเนี่ย ถอดสองชิ้น เบาะนี่ชิ้นคาน ล้อหลังเอาไว้ถีบ ตัวบนนี่เป็นกระบะมัน ถอด ไม่งั้นรถใส่มาไม่ได้ ยาวก็เลยคลุมไว้ ไอ้นี่ไอ้น้ำหวาน น้ำหวาน น้ำหวาน เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านเร็ว เร็วเร็ว ไปเข้าบ้านไป หาค่าน้ำมันครับ ไปวัดต่อ ดำเนินงานต่อ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่ช่วยค่าน้ำมันมา คนละ 200 300 ก็มีพ่อต๋อม ตาเอ็ม ครูตวน แล้วก็ แม่ขวัญ ผมจะเรียกกันยายขวัญสองค่ำ แล้วก็พี่ปา นี่ เป็นญาติของผมพี่สาวทางอยู่กรุงเทพอยู่แถวรามคำแหงกรุงเทพครับ ช่วยโอนเงินค่าน้ำมันมาให้แล้วก็เจวอนวิวด่านซ้าย ขนมจีนวอนวิว ด่านซ้าย โอนช่วยค่าน้ำมันมาให้เวลานี้นี่มา ถึงบ้านแล้วครับ ถึงที่สุโขทัยแล้ว ต่อไปก็จะหา จากสุโขทัยเติมให้เต็มถังตอนนี้ก็เหลือไม่ถึงครึ่งถังแล้วน้ำมัน วิ่งมาก็200-300 โล น้ำมันไม่เต็มถังก็เติมมาเท่าไหร่ไว้ 1,600ไม่เต็มถังก็ค่อนๆถัง ตอนนี้น้ำมันมันไปถึงอยู่นครสวรรค์แต่กลับไม่ได้ เดี๋ยวก็ไปรบกวนพระก็อีกพระเขาไม่ได้ทำงานเหมือนเราเนาะ ก็ไม่มีตังค์ เอาสำล้อไปถวายวัดไปขอตังค์ พระเติมน้ำมันอีกสำล้อเนี่ยเขาจะเอาไปเข้าพิพิธภัณฑ์ อันนี้บ้านแม่ครับ บ้านแม่นี่ ไม่ได้สร้างเองครับเขามี โครงการ ก็มาทำให้ โครงการของหลวงที่เขาช่วย เขามาสร้างให้ แล้วก็ต่อเติมเองมั่งอะไรมั่งไป ยังไม่ได้ฉาบยังไม่ได้อะไรครับไม่มีตังค์กัน เขาก็อยู่ของเขางี้นะ นั่งตัวอ้วนๆอยู่นี่ นอนเต็นท์กันครับ หวัดดีแม่หวัดดีค่ะ หวัดดีจ้า เจนันจ้า ไม่ให้ทำอะไรเลยอ้วนเนี่ยนอนเต็นท์กันครับพาเช็ดตัวตากเอาไว้ อันนี้ของแมวครับ แมวยุงเยอะ ต้องให้นอนในเต็นท์สละเต็นท์ให้นอนเลยเต็นท์ผมเองนี่แหละนอนคนเดียวเต็นท์เล็ก ไอ้นู้นเต็นท์นอนสองคน กินยาแก้ไอ ยาเบาหวาน ลูกน้องเยอะแมวก็ปล่อยไปนอนไม่ค่อยถูกกันนั่นนะ อันนี้บ้านแม่ครับ ยังไม่ได้ฉาบยังไม่ได้อะไรก็พอได้กัน ฝนได้อยู่กลัวต้นไม้ทับบ้าน น้ำมันก็เหลือไม่ถึงครึ่งถังดีวิ่งมานี่โอ้กินน้ำมันเหมือนกัน วิ่งขึ้นภูเขา นี่ก็แม่บอก หาตังก่อนเผาถ่านหานั้น เติมน้ำมันให้เต็มถังพร้อมที่จะไปกลับได้แล้วก็เอาไว้กินกลางทางด้วย พาแม่กับพายายไป ก็เลย พอดีมีไม้ก็เลย ตัดไม้ตัดตรงนี้นะครับเนี่ย ไม้ก็กองไว้ตรงนี้นะ อยู่ในที่เขาแล้วก็มากองไว้นี่ ตรงนี้เลยเนี่ย ตัดยำเสร็จเมื่อวาน ก็เลยยกขึ้นเตาหมดเลยไม้7 ขอนขอนละวาละวาละวาต้นใหญ่ เดี๋ยวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยค่าน้ำมันมา คนละ200 300ครับแต่ไม่งั้นมาไม่ถึงนี่หรอก เดี๋ยว ผมหาเติมอีกหน่อยนึงแล้วก็จะไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านถูกหวย ถูกเลขรางวัลที่หนึ่ง ทุกท่านนะครับ สาธุขอให้สมพรปากนะครับ สวัสดีครับ